เก่า
อ้าวหลุด สวัสดีครับ พบกับรายการโดเรมอนรีวิวเกมเมอร์นะ วันนี้เราจะมาเล่น อะไรครับคุณโดม
กายบล็อกครับ
โอเคครับ
กายบล็อกครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลย กันน้ำแข็ง อ้าว น้ำแข็งหาย โอ้โห
ไหนวะตรงนี้
เร็วจริงๆโอ้ต้นไม้
ถอยดิ ถอย
โอ้ย แล้วคุณมาปลูกอะไรตรงนี้เนี่ย
อะไรหรอก
เดี๋ยวต้นไม้จะลก
มันเกะกะว่ะต่อยตบตบตบ
ก็บอกแล้ว
เฮ้ย
เอาน้ำแข็ง
แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โหแป๊บนึงดิกำลังค่ะแป๊บนึงแป๊บนึง
เออ
น้ำก่อนอุดน้ำน้ำ
ค่อนข้างจะเละนิดหนึ่ง
ถอยถอยถอย
โดมไม่เอาอย่างนี้ เอาแบบสั้นๆเลย มันเปลืองพื้นที่ เอาถังตักเร็ว ไม่เอาอย่างนี้ อย่างนี้มันเปลืองพื้นที่ไปหน่อย
ก็ขันตักดิ
ขันอยู่ที่ไหน อยู่ที่โดมไม่ใช่เหรอ
ขันอยู่ในกล่อง
อ๋อ ขันอยู่ในกล่อง
เอ้า กล่องใส่น้ำไว้แล้ว
อ้าว ใส่น้ำไปแล้วอีก โอ้
โอ้ ดูดีนะทำไงอุดครับ
โอ้ โอเค ไปเลย โดมทำอย่างนี้มันเปลืองพื้นที่ ต้องทำสั้นๆหน่อย หมดให้หมด
นี่
นี่ พอเฮ้ยวางกันตรงนั้นเรา
แบบนี้สั้นแล้ว สั้นแล้ว สั้นแล้ว ไอ้บอกสั้นๆก็สั้นแล้วไง
โอเคอย่างเงี้ยแหละ
เอ้าลองขุด
ขยายก่อนนะ เดี๋ยวข้าขยายก่อน นี่หน่อยจะขยายแล้ว
ไอ้คอปเบอร์ดิ
โอ้ เฮ้ยนิดหน่อยเดี๋ยวตก
สภาพเกาะนู้นดีเกาะที่มีแต่ใบ
เดี๋ยวผมต้องเก็บของก่อนนะ เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย
ของ
โอ้ย เสียวตายจังเลยเนี่ย
ยังไม่พอเลยว่ะ
โอ้เสียว เสียว เสียว โอ้ยโอ้ย
ไอ้ไปแล้วนะ
ไปไหนอะ
เลิกแล้ว
อ้าว แล้วเราจะไป
ไอ้ขยายกรอบคนเดียวนะ
ไหนต่ออะ
ไม่รู้มาบ้านไหนเนี่ย
เออ
ก็ทำไปเรื่อยๆแหละ เรื่อยๆโอ้มันโตอีกแล้วอ่ะไหน
โอ้ย setting ทำ setting ไม้ได้ นี่ได้หนึ่งแล้วสอง
แล้ว
โอ้ แอปเปิ้ล
ต้องใช้ขวานมั้งได้เยอะๆ โอ้เก็บไม้ไว้นะ ตัดใบไม้ให้หมดเก็บไว้ ไม่ใช่ตัดใบไม้ เอ้ยเย่เย่ โอ้ setting ไปอันหนึ่ง
ไปแล้วนะ
User disconnected from your channel.
เออ ได้สักอันเลยเนี่ย ไอ้ เฮ้ย
ดมลงไปทำไม มีของดีวะน่ะ
มีดิน
เออ ดินก็สำคัญนะ
สองอันเอง
อ้าวเหรอ
เก็บ <laughs> หนูกำลังจะเอาของไปเก็บ ไอ้รับสิเร็วๆข้าจะเลิกแล้วไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวไปหา
เออ
User disconnected from your channel.
ไอ้ดมไปแล้ว เฮ้ย อย่านี้นะเดี๋ยวเฮียตกแล้ววะ เดี๋ยวงั้นผมจบ part แรกเพียงเท่านี้นะ เจอกัน part 2เพราะว่าขาดผู้ดำเนินรายการไปหนึ่งคนนะ โอเคครับ สวัสดีครับ